สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องครับ เอฟ ซี พลพครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเวกตุ้มตะการชัยเพชรลำเพื่อนครับพี่น้อง นะครับเช้านี้มีอะไรระทึกใจอีกแล้วนะครับ เบิ่งพี่น้องนะครับ สถานการณ์หน้างานวันนี้ครับ ป๋าจ่อยทำอะไร ป๋าจ่อยเราไปทำอะไรครับป๋าจ่อยเรานะครับรถพระ พี่น้อง รถพระเรานะครับกำลังถอยเตรียมท่าเข้าประจำการนะครับพอดีนะครับพื้น มันซุ่มนะครับอุ้มน้ำ เอาพี่น้องครับซอยเป็นกำลังแรงใจครับในเช้านี้กับทีมงานพ่อรพ่อนะครับกำลังจะสรรสร้างความสุข นะครับด้านเวทีครับตอนนี้ให้กำลังใจทีมงานนะครับคอนวอยนะครับซอยกันครับพี่น้องครับเป็นกำลังใจด้วยเด้อพี่น้องครับคอยติดตามครับเบื้องว่าสถานการณ์จะเป็นแบบใดนะครับจะแก้สถานการณ์ได้อย่างไร นะครับพี่น้องครับรอติดตามครับผม พี่น้องครับมันเป็นอุปสรรคธรรมดานะครับ พอดีช่วงที่ดินยังบ่ทันได้ อยู่ตัวครับพี่น้องฝนตกดูนะครับดินยังบ่ทันอยู่ตัวเอาครับพี่น้องครับเป็นกำลังใจนะครับให้กับทีมงานพ่อพ่อเฮา นะครับมื้อนี้ ด้วย สถานการณ์ที่แบบว่าตอนนี้ ดินยังไม่อยู่ตัวครับพี่น้องครับ ดินมันซุ่มอยู่นะครับ รถพระ แล้วก็ต้องใช้รถลำโพงครับดึงขึ้นจังไรครับพี่น้องครับ มันก็เป็นอุปสรรค สถานการณ์ทุกอย่างย่อมเป็นอุปสรรคให้กับ ผมครับพี่น้องครับแห้งแห้งแห้งโอ้ ใส่เป็นกำลังใจครับพี่น้องครับ กำลังใจดีๆนะครับต่อยอยู่ออกในเด้อปูเด้อ เนี่ย เป็นอุปสรรคที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ ไปเหตุการณ์ง่ายๆบางใดก็ต้องมีอุปสรรคนะครับ เอาอีลาอีลาออกมาเด้อลูกเด้อ เอา เพิ่งครับพี่น้อง ตำไงครับกี่ดีนะครับ ออกให้ได้เด้ออีลาเด้อ เต็มไข่หำเกเรครับพี่น้องครับ
ครับดัก สลิงสลิงเอาสลิงเลย โอ้เส้นนี้ก็บ่บ่บ่เหนียวเด้นี่
ห้าตัน แค่คักว่าคักนะห้าตันสิบตันได้นะครับแต่ว่ายังเอาบ่ขึ้นครับพี่น้อง
ลากมาอยู่จะขั้นเลยตัวนี้
<laughs>
มันคืออยากมองไปมองไปอย่างมันเสียงอย่าง
ลม
โอ้ยแม่เนี่ยมัน
ตัวนอน กูตัวนอนบ่ได้นี่เด้
แก้เสียงออก
เนี่ยคนนั้นไม่บิดล้วนหมด แย่เสียเป็นบ่เดิน
เบิ่งครับตามสถานการณ์ครับแต่คือว่า บ่เรือบากว่าแรงนะครับพี่น้องครับเรื่องนี้นึงเป็นเรื่องธรรมดา อุปสรรคในหน้างานแต่ละงานมันก็ ก็
เดี๋ยวมันก่อนแล้ว
ก็พอได้ซุแนวก็คือว่าพี่น้องครับ แต่วันนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่ พอดีมัน พื้นปูนนั่นแหละครับเพิ่นก็ปูกระเบื้องอย่างดีนะครับแต่ว่าตรงไปด้านล่างจะไม่ได้เสริมอะไรเลย นะครับน่าจะเป็น ลาดพื้นธรรมดาเลยแล้วก็ ปูกระเบื้องทับเลยล่ะนะครับพอดีมันเล็ก รถเฮาถอยเข้ามากะ ซึ่งฝนตกซุมื้อดินอาจสิซุ่มนะครับพี่น้องครับ เอาให้กำลังใจกันครับพี่น้อง ตอนนี้ใช้รถลำโพงนะครับของมงคลสตูดิโอนะครับรถปลาแขกปลาแขก รถปลาแขกเข้าดิ ก็โยกขึ้นนิดนึงนะครับ รถพ่อจ่อยไปทำอะไรครับพี่น้องครับรถพ่อยังจ่อย
เออกินแม่สั่นๆมากนะ เอาสั่นๆแม่สั่นมันหัก เราไม่ดูเรื่องนี้เบิ้งมันจะติดขัดแบบไหน
อ่ะ ให้กำลังใจครับ ดึงดึงดึง จมครับ ไปไป ไป นี่แหละครับพี่น้องครับการที่เรามาแต่เช้ามันก็ยังดีนะครับถือว่าบ่ติดในตอน เช้าๆจั่งซี้ นะครับ ก็จะได้แก้ปัญหานะครับตามสถานการณ์ มันซุ่มแล้วบัดนี้พื้นก็จะบ่ได้ปู เอากระเบื้องทับเลยนะครับพี่น้องเบิ่งแล้วมันเลยกลายเป็นว่า เหมือนกับด้านล่างมันไม่มีเหล็กเสริมแหนบไอ้อะไรเลยนะครับมันเป็นพื้น พื้นปูธรรมดาบัดนี้ดินมันซุ่ม ก็เป็นสถานการณ์ที่หนักเอาการนะครับ แต่ ว่าก็ยังดีครับที่เราเดินทางมาแต่เช้านะครับก็ยังสิได้แก้ไขสถานการณ์ได้ ไม่มีปัญหานะครับกับระบบงานแน่นอนนะครับ แค่
โอ้ยนี่จะเสาหวาดของมันลงเลย
เอาดีตัวมันมาติดแน่เช้ามันได้แก้ไว้ไว้ <laughs>
เดี๋ยวไม่ใช่ครับคน เขาอยู่ในแง่คน
พอดีก็ช่วยๆกันครับรถทีมงานห้องหลายนะครับพี่น้องครับผมเป็นยังนะครับ ก็ สถานที่กับบรรยากาศยามเช้านะครับเนาะ รถเราก็ประจำการนะครับที่สนามนะครับที่จะทำการแสดง นะครับในวันนี้นะครับก็คือ บ้านดอนหันครับพี่น้องครับ สนามโรงเรียนดอนหันห้วยสัน ไปยัง บ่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 ติดดอก ติดติดจังในเนียนดีก็ด้วย ก็แค่น้องน้องนั่นมันเป็นอันอันนั้นเนาะ อันนี้สนามกีฬาตรงนี้น่าจะ แน่นหนาดีนะครับ เหนียวดี อาจจะใช้อีกหนึ่งคันครับพี่น้องครับ ในการดึง สองแย่งแข่งกัน อ่ะเดี๋ยวจะคอยรายงานต่อพี่น้องครับ ที่จังใดนะครับ เอาพี่น้องครับ สุดท้ายต้องได้ใส่แมคโครเอาออกครับพี่น้องครับ อาคิวซี ใช่ เป็นแมคโครครับเอาออกพี่น้อง นะครับ อ่ะกลับผ่านไปครับสำหรับ รถพอจอยนะครับ ไว้ลงติดลมนะครับสำหรับวันนี้ก็ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆเด้อทุกกำลังใจให้กับทีมงานเพชรลำเพลินนะครับวันนี้คิดฮอดคิดถึงพี่น้องทุกคนทุกคนครับเอาคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ